สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มี isuzu มาให้ชมกันหนึ่งคันครับ คันนี้รับรองว่าเป็นราคามอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันท้ายคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่เจ้าของฝากไว้กันครับ
ข้อมูลรถที่ทางเจ้าของเขาให้ไว้นะคะ จะเป็น isuzu TFR van ปี เก้าสาม ค่ะ ทรงสวย เครื่องดีพุ่งๆเลย เกียร์เข้าชิด เข้าง่าย ไม่หลุด ไม่หลวม แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำ ทำมาอย่างดี ความร้อนปกตินะคะ เข็มไมล์ขึ้นทุกตัว กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power รถคุณป้าใช้งานของก็เลยเยอะไปหน่อย แต่ถือว่าภายในสะอาดอยู่ ประตูไม่ตก สีสันตามอายุการใช้งาน รถไม่มีชนหนัก มีบิลซ่อมแซมทุกรายการนะคะ ช่วงล่างดีเลย เฉดสีสวยมาก รถคุณป้าใช้งานปกติไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว นอกจากว่าอยากเก็บสีก็ตามสะดวกได้เลย เล่มทะเบียนเอกสารครบ ปีภาษีปีหกแปด แถมกล้องหน้ารถฟรี ราคาคุยกันได้นะคะ
จากรายละเอียดที่เจ้าของให้ไว้นะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันว่ารถคันนี้มันโอเคไหมครับ จากสีสันภายนอกนะครับ ผมว่าสียังได้อยู่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้าง มีข่วนบ้างตามกาลเวลาครับ คันนี้เหมือนมีการเก็บสีมาบางส่วนครับ เพราะว่ารถหลายปีขนาดนี้ มีความเงาขนาดนี้น่าจะทำมาบ้างแล้วครับสำหรับเครื่อง isuzu ตัวนี้นะครับ หายห่วงเลยครับ ความทนทานถึกทนนะครับ สุดยอดเลยครับ มาดูเบาะภายในครับ อันนี้ก็เบาะค่อนข้างจะไม่ขาดนะครับ แต่อาจจะมีสีซีดบ้างนะครับ แต่โดยรวมเลยก็ถือว่าโอเคครับสำหรับคันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้ครับ คันนี้รถอยู่ที่ลำปางนะครับ แล้วก็เบอร์โทรในคลิปเลยนะครับไลน์ไม่ได้ฝากไว้ เป็น isuzu FTR Wagon ครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท โอ้โห ราคานี้ถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าเราซื้อเครื่องกับเกียร์เนี่ย isuzu นี่ก็ สามสี่ หมื่นแล้วครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์อาจจะใช้เยอะไปหน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่แสน กิโลนะครับ แต่การใช้งานก็ปกติครับสำหรับการใช้งานรถหลายปีนะครับ สี่แสน ก็ถือว่ารถใช้เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะฝากทุกคลิปนะครับ การไปดูรถนะครับ เราต้องไปดูตัวจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าวิดีโอคอลแล้วโอนเงินมัดจำกันไปนะครับ เพราะว่าเงินสมัยนี้หายากนะครับ เราต้องไปดูรถตัวจริง ไปจ่ายกันหน้างานจริง ไป test การขับ ไปดูเกียร์ ไปดูเครื่อง ไปดูช่วงล่าง ไปดู body ต่างๆ ให้ครบนะครับ เพราะว่ารถคันนึงก็หลายหมื่นอยู่ครับในการซื้อขาย สำหรับรถคันนี้นะครับ ทางช่องเราให้ สามจุดห้า ดาวนะครับ ส่วนเพื่อนๆให้กี่ดาวก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ และทางช่องไม่ได้เป็นเจ้าของรถในคลิปนะครับ เพียงแค่นำรถมาให้เพื่อนได้รับชมกันเท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์ท้ายคลิปได้เลยครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับ